สัก5ก้อนนะครับ เนี่ยระเบิดติดตั้งนะครับ โอเคครับแล้วเราเดินไปใกล้ๆเพื่อนครับ เห็นเพื่อนกำลังจะขี่ฮอใช่ไหมครับเราเดินไปใกล้ๆครับ เอามันอยู่ไหนวะ เนี่ย เราก็รอครับ รอจนกว่าจะมีคนมาขี่ครับ นี่ครับติดไปเลยครับ ติดไว้3อันครับ ดูครับไอ้นี่กำลังมองหน้าเฮ้ยมึงทำอะไรวะ ฮะอะไรอะเอะวามอช ไอ้นี่มันถามวามอชนะครับเราก็ตอบไปว่า อะไรของมึงวะ เอ้ย
รู้สึกว่านั่นจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ
มีอะไรซุ่มยิงครับ
เขาน่าจะเป็นภาษาสเปนหรืออะไรสักอย่าง
มีคนซุ่มยิงครับมี sniper ซุ่มยิงครับจากไหนไม่รู้ครับ เราต้องหาครับ
อุ้ยฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
จากสะพานหรือเปล่าครับ ไม่เห็นครับ เฮ้ยมีคนขึ้นฮอไปแล้วครับดูครับดูครับดูครับ ดูครับมันบินไปแล้วครับดูครับดูครับดูครับ ตูมมันล่วงครับ อ่ะเฮ้ย มันไม่ล่วงเว้ย
อ่า
โอ้โหมันไม่ล่วงครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับ ไม่เป็นไรครับ อ้าว
บอกนายแล้วใช่ไหมอ้าวนายโดน sniper ยิง
ก็ไม่เป็นไรครับ
อยู่ไหนวะ
ก็ เดี๋ยวขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับมันยาวเกินไปครับแล้วค่อยมาต่อกัน
ว่านายคิดคลิปใหม่แล้วเราเล่นมุกด้วยดีกว่า
โอเคครับ บ๊ายบายครับรักนะครับจุ๊บ